สวัสดีครับ ผมแชมป์ครับ วันนี้ผมพามาดูศัตรูของปลาสลิด อี พี หนึ่ง ศัตรูที่บอกเนี่ยมาจากบนฟ้าครับ อย่างที่เห็นในภาพเลย มามาครบแก๊งเลยนะ มาเป็นร้อยตัว นั่นก็คือนกนางนวลนี่เอง พอผมเดินเข้าไปใกล้หน่อยอ่ะ มันเริ่มจะบินหนีนะครับ แต่มันไม่ไปไหนนะครับ มันบินอยู่รอบๆเนี่ยครับ เพราะมันยังไม่อิ่มนะครับ มันรอมาอีกรอบนึงรอผมไปก่อน นี่ครับ พอมันอีกมาอีกรอบนึงพาพวกมาเต็มเลยนะครับ นกนางนวลเนี่ยจะมาแย่งอาหารปลาสลิดของเรา อาหารปลาเนี่ยจะมีลักษณะลอยตัว ทำให้นกนางนวลเนี่ยจะคอยบินโฉบอาหารปลาของเราได้ง่าย ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ พอถึงเวลาจับปลาเนี่ยเราก็จะได้เงินน้อยลงไปอีก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคของการเลี้ยงปลาสลิด เราก็ต้องหาคอยหาวิธีนะครับในการไล่นกเพื่อไม่ให้ต้นทุนของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ พอมันกินอิ่มแล้วเนี่ยครับเริ่มบินกลับรังแล้วนะครับ เย็นแล้วอิ่มท้อง พออาหารหมดจากบ่อแล้วเริ่มบินแล้วครับ กลับรังแล้วครับ สบายท้องแล้วครับ